สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะสำหรับผู้ที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ กินอะไรก็ไม่บรรเทานะคะ เดี๋ยวลองดูสูตรนี้นะคะ รับรองเห็นผลแน่นอนค่ะ วันนี้เราก็ใช้ผลไม้สองชนิดนะคะ แก้วมังกรกับบัวหิมะนั่นเองค่ะ ผลไม้สองชนิดนี้นะคะ เป็นผลไม้ที่มีธาตุเย็นนะคะ กินควบคู่กันนะคะ บรรเทาอาการของกรดไหลย้อนนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ สรรพคุณของบัวหิมะก็ยังมีอีกมากมายนะคะ สามารถรับประทานเพื่อที่จะควบคุมน้ำหนัก แล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ วิธีรับประทานสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทานผลไม้สองชนิดนี้ตามเข้าไปได้เลยนะคะ สำหรับวิธีการดูแลตัวเองสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ ก็ควรจะรับประทานข้าวให้น้อยลงกว่าปกติที่เราเคยทานนะคะ แล้วก็น้ำอัดลมกาแฟงดได้ก็งดได้เลยนะคะ อาการก็จะดีขึ้นมากๆค่ะ สำหรับท่านอนของผู้ที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ ก็ควรจะหนุนหมอนที่สูงกว่าปกตินะคะ แต่ก็ควรจะหนุนตั้งแต่ที่หลังขึ้นไปจนถึงศีรษะนะคะ ไม่อย่างนั้นกระดูกของเราอาจจะมีปัญหาได้นะคะ ก็ควรจะใช้เป็นผ้าห่มนะคะ หนุนหนุนหลังของเราค่อยๆสูงขึ้นไปจนถึงศีรษะของเรานะคะ บัวหิมะก็เวลากินเข้าไปแล้วก็จะมีความชุ่มคอมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีความหวานอยู่ในตัวนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาโดยเฉพาะนะคะ สำหรับผู้ที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ ก็ไม่ควรจะดื่มน้ำเยอะนะคะ ก็สำหรับผลไม้สองชนิดนี้ก็เหมาะมากๆนะคะ เพราะว่าเขาจะมีน้ำในในตัวของผลไม้ค่อนข้างเยอะค่ะ สำหรับใครที่เป็นอยู่นะคะ ก็หาผลไม้สองชนิดนี้มารับประทานดูนะคะ ว่าอาการจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็มีคนใกล้ตัวนะคะที่เป็นแล้ว แล้วก็หมดไปกับค่ายาสมุนไพรต่างๆนะคะ ตามร้านทั่วไปนะคะ หมดไปเยอะมากนะคะ ก็มาจบด้วยผลไม้สองตัวนี้นะคะ ก็ลองหามารับประทานดูนะคะ เผื่อที่จะถูกกับร่างกายเรานะคะ ร่างกายเราจะได้แข็งแรงสมบูรณ์เหมือนเดิมนะคะ สำหรับผู้ที่กำลังมองหายาลดน้ำหนักอยู่นะคะ ก็ต้อง ผลไม้สองตัวนี้เลยค่ะ ไม่ต้องกินอะไรที่มันอันตรายนะคะ ผลไม้สองตัวนี้มีไฟเบอร์สูงมากนะคะ โดยเฉพาะบัวหิมะนะคะ กินแล้วก็ทำให้เราอิ่มนะคะ สำหรับใครที่มีน้ำหนักเกินนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ วิธีลดน้ำหนักก็ส่วนตัวก็เคยลดมาแล้ว สิบเอ็ด กิโลนะคะ โดยที่ลดแบบธรรมชาตินะคะ โดยที่ไม่อดอาหารนะคะ ที่สำคัญคือมื้อเย็นเราต้องสำคัญมากๆนะคะ เราต้องไม่จุกจิกนะคะ เดี๋ยวจะหาเวลาทำเมนูเพื่อสุขภาพมาฝากนะคะ ก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปผลไม้เพื่อสุขภาพสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนของเราวันนี้นะคะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นอีกมากมายนะคะ ที่เขาเป็น ถ้าเป็นแล้วทรมานนะคะ ใครที่ยังไม่เป็นก็ไม่ทราบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ